QUINZELO สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ wuwa เขาอัปเดต patch ใหม่นะครับผมจริงๆเขาอัปไปตั้งแต่ต้นปีละ วันนี้ผมจะไป map ใหม่ซึ่งผมยังไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำผมเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งแต่ดูพวกกิจกรรมอะไรแบบนี้ แต่ยังไม่ได้ดูว่า map ใหม่เขาอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ตรงไหนวะ นี่ปะไปยังไง เออ ไปยังไง อันดับแรกไปยังไง หรือว่าต้องทำ quest นี้หรือเปล่า เนี่ยใช่ปะ3,500อ๋อ ต้องไปที่ Black Shore ก่อน โอเค ไอ map Black Shore นี่ ผมก็ยังสำรวจไม่ครบนะ
It's been some time. Have you been well? I'm calling because I have news about Abby's situation. When you have a moment, could you return to the Black Shores? I'll be here whenever you're ready to visit.
ดูเหมือนว่าเขาอ๋อดูเหมือนว่า Shorekeeper เขาจะอยากให้เรากลับมาที่ Black Shore ตอนที่เราแบบมีเวลานะครับ <laughs> ผมลืมว่า Black Shore มันมี2ชั้น โอเค นี่ไงที่เดิมเลย ที่เราเจอกับคาเมล่านะครับ Shorekeeper มาแล้วน่ะ
You're back.
นายกลับมาแล้ว ทำไมถึงเล่นอยู่คนเดียวล่ะ
I am expressing myself through music, just like you taught me.
ก็ฉันพยายามที่จะสื่อสารอารมณ์ของตัวเองออกมาผ่านเสียงเพลงไงล่ะ เหมือนตอนที่นายสอนฉัน
I asked you here to talk about Abby. Have you noticed an increase in its hunger or fatigue lately?
ฉันขอให้นายมาที่นี่เพื่อพูดคุยกับแอบบี้น่ะ เมื่อเร็วๆนี้นายได้สังเกตว่าแอบบี้หิวมากกว่าเดิมหรือว่าเหนื่อยล้ามากกว่าเดิมหรือเปล่า อ๋อใช่ เมื่อเร็วๆนี้มันค่อนข้างผิดสังเกตเลยล่ะ
Then my suspicion was correct. The unusual frequency I noticed
งั้น สิ่งที่ฉันสงสัยไง
Abby.
มันก็ถูกสินะ
The change is subtle, but it's getting stronger.
Frequency ที่ไม่ปกติจากตัวของแอบบี้ที่ฉันสังเกตได้ ถึงแม้ว่าตอนนั้นการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะยังเบาบาง แต่ตอนนี้มันค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะ
Its frequency is weakening.
ความถี่ของมันตอนนี้กำลังอ่อนแอลง
Abby was worried about how this might affect you and has been asking for my help.
อ๋อ น้อง แอบบี้นั้นค่อนข้างกังวลมากว่าสิ่งนี้จะกระทบต่อนาย ก็เลยมาขอให้ฉันช่วยด้วยตัวเองน่ะ น้อง
The one I'm trying to protect might be facing danger because of me. I can sense how anxious Abby is.
คนที่ฉันต้องการจะปกป้องน่ะ ตอนนี้กำลังเผชิญกับอันตรายเพราะว่าฉันรับรู้ได้ถึงความกังวลของแอบบี้เลยล่ะ
I've looked into the most viable solution for Abby's weakening frequency.
ฉันพยายามหาทางออกที่สามารถเป็นไปได้สำหรับความถี่ของแอบบี้ที่กำลังอ่อนแอลง
Before I explain, you should see a past record stored in Tethys. It's important for you to see it yourself.
ก่อนที่ฉันจะอธิบายอะไรไปมากกว่านี้ นายควรได้เห็นนะ Record น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลหรือเป็นข้อมูลรูปภาพไปเลยนะครับ ที่ถูกกักเก็บอยู่ในเทติส มันสำคัญมาก เพราะงั้นนายต้องเห็นมันด้วยตัวเอง
It may answer some questions.
มันอาจจะตอบคำถามหลายๆคำถามของนาย
Please, hold my hand.
ได้โปรดจับมือของฉันเอาไว้
That should do it. It's good to meet you. My future.
นี่น่าจะโอเคแล้ว ดีใจที่ได้เจอนายนะ อนาคตของฉัน ฉันเหรอ เอ้ย
Me.
ผมฟ้าก็หล่อเนี่ย ฉัน
Now that you have this record, I trust that you've resolved the core issue with the Tethys system. And the Shorekeeper must be connected to it too.
การที่นายได้มาพบฉันแบบนี้ ฉันเชื่อว่านายก็คงจะแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับ Tethys System ได้แล้วสินะ แล้ว Shorekeeper ก็คงจะเชื่อมต่อกับมันด้วย
As Chief Steward, you now have full access to the Black Shores databanks, which hold thousands of years' worth of records. However, you may have noticed that all information about you is missing.
และในฐานะหัวหน้า นายก็สามารถเข้าถึงข้อมูลใน Data Banks ของ Blackshore ได้ทั้งหมดแล้วล่ะ ข้อมูลก็มีข้อมูลที่ถูกกักเก็บไว้ก็เป็นหลักพันปีขึ้นทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม นายก็อาจจะสังเกตได้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับนายนั้นหายไป
That's because I erased most entries about myself. The you of the past.
นั่นก็เป็นเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วฉันลบมันออกไปนะนายในอดีตน่ะ
Long after my memory is wiped, I will awaken for the first time and become you.
แล้วหลังจากที่ความทรงจำของฉันถูกลบไป ฉันก็จะตื่นขึ้นมาเป็นครั้งแรก แล้วก็กลายเป็นนาย
Once again, we will rove Solaris 3 and walk among the people.
ว้าว อีกครั้งนะ พวกเราจะท่องเที่ยวไปในโซลาริส3แล้วก็เดินทางไปพร้อมๆกับผู้คน
You've witnessed a taste of civilization's struggles, and you may have questions, but I'm afraid I can't answer them yet.
นายได้เห็นรสชาติของการกระเสือกกระสนของอารยธรรมแล้ว และตอนนี้นายก็คงมีความถามมากมาย แต่เกรงว่าฉันจะไม่สามารถตอบมันได้ในตอนนี้นะ
What you see before you is a memo, or rather, a beacon I've set for myself.
สิ่งที่นายเห็นก่อนหน้านี้มันคือบันทึกหรือจะเรียกว่าการเตือนที่ฉันได้ตั้งมันไว้ให้ตัวเองน่ะ
If that one has also awakened.
ถ้าสิ่งนั้นก็ตื่นขึ้นมาด้วยแล้วก็
Seek out Imperator. We made a pact long ago.
ออกไปตามหาจักรพรรดิซะ พวกเราได้ทำสนธิสัญญากันเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว Imperators นี่มันแปลว่าประมาณผู้มีอำนาจจักรพรรดิผู้ปกครองอาณาจักรอะไรแบบประมาณนี้นะครับผม ผมเรียกสั้นๆว่าจักรพรรดิแล้วกัน แสงสีเสียงเขาเวอร์ไปไหม
I'm curious to see how you will handle the clash between civilization's greater good and humanity's spirit.
ผมอยากไปเมือง ใหม่แล้วเร็ว ผมต้องตัดไปหลายตอนอีกแน่ เลย อ้าวแปลไม่ทัน หมายว่าเขาจะรอดูนะคะว่าเราจะจัดการกับ
I found this when searching for information about Abby.
มันจะมีสอง อย่าง ยังไง ฉันเจอนี่ระหว่างที่กำลังค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแอบบี้น่ะ
It remained hidden until the core leak in the tether system was finally resolved.
มันถูกซ่อนอยู่จนกระทั่งการรั่วไหลของมันถูกซ่อนอยู่จนกระทั่งการรั่วไหลของแกนใน Thersis System ได้รับการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว และมันคงจะไม่ใช่ความบังเอิญหรอกที่เธอเจอมาในตอนนี้น่ะ
That message. I think I should trust it.
ข้อความนั้นฉันคิดว่าฉันน่าจะเชื่อใจมันนะ ขอถามได้ไหมจักรพรรดิคือใครเหรอ
Imperator is Rinascita's sentinel.
จักรพรรดิก็คือ Sentinel ของ Rinascita น่ะ Rinascita เมืองใหม่ที่ผมออกเสียงไม่ได้ เขาน่าจะเรียกเป็นอันนี้เลยปะเหมือนทับศัพท์ไปเลยว่า Imperator แต่ว่าถ้าเกิดแบบทุกคนให้ผมพูด Imperator แบบนี้ตลอดไปก็ไม่ไหวนะครับ ขอใช้คำว่าจักรพรรดิแล้วกัน
It is also the solution Tethys proposes. As Rinascita's sentinel, Imperator should have the knowledge to fix Abbey's weakening frequency.
นั่นมันก็เป็นทางออกที่เทเรเตสได้เสนอมาด้วย ในฐานะ Sentinel ของ Rinascita จักรพรรดิก็น่าจะมีความรู้มากพอที่จะสามารถรักษาการอ่อนตัวลงของ Frequency ของ Abby ได้
Rinascita, also called the Land of Echoes, is renowned for its echo technologies. It's home to many like Abby who have physical forms.
Rinascita น่ะยังถูกเรียกว่าดินแดนแห่ง Echo ด้วย พวกเขามีชื่อเสียงในด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Echo น่ะ อีกทั้งยังเป็นบ้านสำหรับ Echo มากมายที่เหมือนกับแอบบี้ด้วย Echo ที่มีร่างกายน่ะ
Rinascita.
Rinascita หรอ
Finally learn who Abby really is.
บางทีฉันอาจจะได้รู้สักทีว่าแอบบี้คือใครกันแน่
It just so happens that the best time to visit Rinascita is now.
คือบังเอิญจังเลยนะที่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะไปเยี่ยม Rinascita ก็คือตอนนี้น่ะ
Please take this with you.
ได้โปรดนำสิ่งนี้ไปกับคุณด้วย แล้วเพลงแบบ
To our esteemed business partner.
เป็นจดหมายเชิญนะครับ เป็นจดหมายเชิญ ลึกลับ ถึง partner ทางธุรกิจที่เคารพของพวกเรา
As the celebrated Carnival returns to Rinascita, the Montelli family, proud organizers of this grand festival, extend an invitation for you to grace Ragunna with your esteemed presence and partake in the celebrations.
พูดยาวซะด้วย ในฐานะที่ Rinascita ได้กลับมาจัดคาร์นิวัลที่โด่งดัง ครอบครัวมอนเตลี ผู้จัดงานเทศกาลอันยิ่งใหญ่นี้ ด้วยความภาคภูมิใจ ขอเชิญคุณมาร่วมแสดงความยินดีกับลากูน่าด้วยการปรากฏตัวอย่างมีเกียรติ และร่วมเฉลิมฉลองกับพวกเรา
In the spirit of goodwill, we have arranged a modest sum for your use during your stay in Rinascita. These funds are available at your convenience at the Averardo Bank.
ด้วยความปรารถนาดีเราได้จัดเตรียมจำนวนเงินเล็กน้อยสำหรับการใช้จ่ายของคุณระหว่างที่คุณเข้าพักใน Rinascita คุณสามารถขอรับเงินเหล่านี้ได้ที่ Alvarado Bank ธนาคาร Alvarado
The Montelli family holds in high regard each of its many friendships. Should you choose to place the Blake Bloom upon the golden scale, we shall consider you our most honored guest and a lifelong friend of the family.
ครอบครัวมอนเตลี่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพอันมากมายของตนเป็นอย่างสูง หากคุณเลือกที่จะวางเบรกบูมบนมาตราส่วนสีทองแล้ว เราจะถือว่าคุณเป็นแขกผู้มีเกียรติที่สุดของเรา และเป็นเพื่อนยากของครอบครัวเรา คุณหนู
The Montelli family eagerly awaits your arrival.
พูด ยาวมาก ครอบครัวมอนเตลีของพวกเรานั้น รอคอยการมาถึงของคุณอย่างใจจดใจจ่อ ครอบครัวมอนเตลีอย่างนั้นเหรอ
The Montellis are one of the leading families in Ragunna,
เรียกครอบครัวมอนเตลีแล้วมันแปลกๆอะมอนเตลี
a city-state within Rinascita.
family ได้ไหม เหมือนวองโกเล่
Their trade connections with the Black Shores prompted this invitation.
มอนเตลี family น่ะ เป็นหนึ่งในตระกูลชั้นนำในลากูน่า ซึ่งเป็นนครรัฐใน Rinascita ความสัมพันธ์ทางการค้ากับพวกเราแบล็กชอร์ทำให้เกิดคำเชื้อเชิญนี้ขึ้นมา
It is Rinascita's grandest festival. During this time, Ragunna's port relaxes its regulations to welcome visitors.
ในช่วงนี้น่ะ มันเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Rinascita ท่าเรือของลากูน่าก็เลยผ่อนคลายกฎระเบียบลงเพื่อต้อนรับผู้ที่มาเยือนน่ะ
A majestic tribute to our sentinel.
การสรรเสริญที่ยิ่งใหญ่แด่เซนติเนลของพวกเรา
Food, wine, light shows, and a masquerade ball, topped with extraordinary echo performances.
อาหารไวน์การแสดงแสงสีเสียง และก็ยังมีงานเต้นรำสวมหน้ากาก นอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงเอ็กโคที่ไม่เหมือนใคร
All are welcome,
โอ้โหยังไม่
no matter your wealth or rank.
เลิกพูดอีก
Celebrate with us and let the joy and merriment never end.
พวกเราต้อนรับทุกคนไม่ว่าจะชนชั้นอะไร หรือมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหน มาเฉลิมฉลองไปกับพวกเรา ปลดปล่อยความรื่นรมและความสนุกสนานอย่างไม่สิ้นสุด ฟังดูน่าสนุกนะ
Yes,
อ้อใช่
it's also an excellent travel destination.
เป็นจุดท่องเที่ยวที่ค่อนข้างดีเลยล่ะ
However, Rinascita is particularly special to the Black Shores.
แล้วก็อีกอย่างนะ Rinascita เนี่ยค่อนข้างสำคัญ เป็นพิเศษกับพวกเรา Black Shore เลยล่ะ
The Threnodians' revival in Jinzhou has triggered similar reactions in other countries, with Rinascita as the one exception. We've detected no frequency fluctuations related to Threnodians there.
การฟื้นคืนชีพขึ้นมาของเทโนเดียนในจินโจ มันทำให้เกิดปฏิกิริยาที่คล้ายกันในประเทศอื่นๆ แต่ใน Rinascita น่ะไม่เคยเกิดขึ้นเลย เราไม่เคยตรวจพบความผัวพันความผิดปกติของความถี่ที่เกี่ยวข้องกับเทโนเดียนที่นั่นเลย
While many of our bloom bearers have visited Rinascita city states before, our presence is often met with a hint of skepticism.
ในขณะที่ Bloom Bearers ของพวกเราหลายคนเคยไปเยือนนครรัฐต่างๆ ใน Rinascita มาก่อน แต่การปรากฏตัวข้างนอกก็มักจะเต็มไปด้วยความกังขาอยู่ดี
Given the circumstances, the best approach would be to visit as a guest of a prominent family.
เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์แล้ว ฉันว่าแนวทางที่ดีที่สุดคือการไปเยี่ยมในฐานะแขกของครอบครัวที่มีชื่อเสียงน่ะอ้อดีเลยงั้น ไปเตรียมตัวกันเถอะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะ
Are you leaving now?
นายจะไปแล้วเหรอ โอ้ยไปแบบนี้เลยเหรอ ไปแบบวาร์ปเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ
Oh.
เออฮะ
Opening a portal will drain your computing power. I think it's better served for Black Shores operations.
การเปิดประตูมิติแบบนี้ มันก็คงจะทำให้พลังงานประมวลของนายมันก็คงจะทำให้พลังงานประมวลของคุณ การเปิดประตูมิติแบบนี้ มันคงจะทำให้คุณเสียพลังงานไปเปล่าๆ ฉันคิดว่าให้แบล็กชอว์ดำเนินการมันน่าจะดีกว่านะ เธอไม่ควรที่จะต้องมากังวลเรื่องเล็กน้อยอะไรแบบนี้หรอก
I see.
อ๋อ เข้าใจแล้ว
I'll have Alto arrange your transportation to Rinascita then.
เดี๋ยวฉันจะให้อารูโตะเป็นคนรับผิดชอบในการเคลื่อนย้ายนายไปที่ Rinascita แล้วกัน ได้เลย ได้เลย ไปก่อนนะครับ อะไรเนี่ย ลิงไม่อ่านกันหรอก ลิงไม่อ่านกันหรอกครับ มาเป็นการอัพตัวละครนะ ลิงไม่อ่านหรอกครับ ไปละ นี่คงจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานอีกครั้งเลยนะ
Safe journey.
ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะ
I'll be here, guarding the Black Shores until you return.
ฉันจะอยู่ปกป้อง Black Shore ที่นี่จนกว่านายจะกลับมานะ เอ้ย อะไรอะ อ๋อ Fast travel to the port optional เหรอ เราสามารถไปได้เลยแบบไม่ต้องไปหาอารูโตะเหรอ แต่ผมอยากไปหาอารูโตะ อารูโตะ อารูโตะ โดโกไดโย โหโคตรไกล ผมมี Shorekeeper แล้วทุกคน เคยอวดไปยัง ตู้อารูโตะฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วนะอารูโตะ คุณกำลังที่จะเริ่มต้น quest อันยาว อ๋อ โอเค ผมต้องปวดหลังแล้วใช่ไหม
There you are! I've got your ship ready!
นายมาสักทีสินะ ฉันเตรียมเรือของนายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> You'll have to sail to Rinascita, but the Threnodian ruckuses everywhere have left you with only the dinghies.
นายจะต้องล่องเรือไปที่ Rinascita นะ แต่ความวุ่นวายของเดรโนเนียนทุกที่เนี่ยทำให้นายเหลือแค่เรือบดนี่เท่านั้นแล้วล่ะ เรือบดผมไม่เข้าใจเท่า ไหร่
Don't worry. Behold, my private stash!
เขาน่าจะแบบว่าอะไรไม่รู้
Remarkably fit for keeping a low profile, if I may say so myself.
อันนี้หรือเปล่า เรือดำน้ำหรือเปล่าเว้ย น้องมีเสียงด้วยเหรอ ไม่ต้องห่วงเนี่ยเป็นที่ซ่อนตัวเนี่ยเป็นที่ซ่อนส่วนตัวของฉัน เหมาะสำหรับการทำตัวไม่เด่นมากนะไทยพูด แล้วเราก็นะ ตามบทก็น่าจะเป็นอันนี้
Well, aren't you eagle-eyed?
แหม นายก็ตาเหี่ยวใช้ได้ในสายตาเฉียบคม
This is cutting-edge gear from the new Fed World Expo. Nearly lost my shirt haggling for it. Planning to stock up for the Black Shores.
โอ้ my god กว่าจะได้ไป ต้องมาฟังพี่คนนี้เขาอวดเรืออีก นี่คืออุปกรณ์ล้ำสมัยจาก New Fed World Expo เกือบเสียเสื้อของฉันไปในการต่อรองราคาด้วยล่ะ เป็นการวางแผนที่จะเก็บรวบรวมของสำหรับ Black Shore น่ะหมายถึงนะเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนสะสมอาวุธอะไรแบบเนี้ยเออ
Word is, Ragonese treat the Sentinel like a god, churches and all. Real holy rollers. When in Ragunna, do as the Ragonese do, okay?
จะให้พูดก็คือ ชาวลากูเนซี่นะพวกเขามอง Sentinel เหมือนกับพระเจ้า มีพวกโบสถ์ต่างๆ แล้วก็อะไรเทือกๆนั้นอ่ะ เป็นวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเลยล่ะจำเอาไว้นะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
Now, let me work my magic on the autopilot. Before you know it, you'll be cruising into Ragunna.
ตอนนี้ก็ให้ฉันตั้งระบบขับอัตโนมัติให้นายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนายก็จะไปถึงลากูน่าโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
Just give me a holler when you're ready to go.
พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกันนะฉันต้องขอเตรียมตัวก่อนอะแป๊บนึง
You got it, Chief. I'll hold the fort.
ได้เลยครับหัวหน้า เดี๋ยวจะรออยู่ตรงนี้ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเราจบกันที่ตรงนี้นะคะไว้ไป Rinascita กัน part หน้านะครับผม
This is a testament to my connection with the world around me.
ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ดูคลิปนี้นะ คะ ถ้าเกิดชอบ
It's very much my companion now,
คลิป wuwa แบบนี้แปลไทยมีพากย์ด้วย
bearing witness to everything I've experienced on this journey.
ฝากทุกคนกด ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับ